ให้ดูว่าเอกของเรามันจัดเต็มขนาดไหนก็คือทุกคนคือสนุกมาก อันนี้คือแค่ปีแรกนะคิมก็รู้สึกว่ามันก็ได้แบบออกไปข้างนอกเยอะแล้วอะเริ่มไปถ่ายงานถ่ายนู่นถ่ายนี่ สำหรับวันนี้นะคะทุกคนที่เห็นครีมแต่งตัวเต็มขนาดนี้ก็เพราะว่าวันนี้นะคะเรามีไปที่สวนเฉลิมล่า ก็วันนี้นะคะมันจะเป็นหนึ่งในวิชาของคณะครีมนะคะ คือวิชา contemporary ปกติแล้วอะเราอะเรียนในคลาสนั่นแหละ แต่ว่าวันนี้คือเขาจะพาเราไปนอกสถานที่ ซึ่งตอนแรกทุกคนคือเขาก็มีสั่งงานคล้ายๆกับชิ้นนี้ แต่ว่าธีมครั้งนี้ก็คือเป็นธีม colorful นะคะทุกคนก็คือให้แต่งแบบสีสันสีสันครีมก็เลยจะมาทำคลิปวันนี้ก็คือจะให้ดูว่าเอกของเรามันจัดเต็มขนาดไหนก็ถ้าครีมว่างๆครีมจะมาอัดวิชาที่เรียนให้ทุกคนได้ดูนะคะเผื่อแบบน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากรู้ว่าเอกทัวร์นี่คือเรียนอะไรบ้าง ก็จะมาอัดให้ดูนะคะว่ามีวิชาอะไรบ้างที่เอกทัวร์เรียน ก็เดี๋ยวคิมจะขึ้นงานก่อนหน้านี้ให้ดูก่อนไหมงานก่อนหน้านี้ที่อาจารย์เขาสั่งนะคะ คือเขาสั่งเป็นงาน portrait นะคะทุกคนซึ่งวันนี้ก็ต้องไปถ่าย portrait เหมือนกันแต่ว่าเป็นธีม colorful ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็ให้เราถ่าย portrait ไป ซึ่งเป็นสีขาวดำก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าคิมไปถ่ายอะไรยังไงบ้างแล้วก็เพื่อนๆอะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือทุกคนคือสนุกมาก อันนี้คือแค่ปีแรกนะ คิมก็รู้สึกว่ามันก็ได้แบบออกไปข้างนอกเยอะแล้วอะเริ่มไปถ่ายงานถ่ายนู่นถ่ายนี่ เริ่มแต่งตัวเยอะด้วย <laughs> พอแบบว่ามาเรียนที่นี่ก็คือแต่งตัวเยอะมาก ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าเพื่อนๆจะแต่งตัวยังไง แล้วก็วันนี้จะมีใครมาบ้างและใครจะเต็มมากแค่ไหน ก็ไปรอดูกันเลยนะคะทุกคน สวยมาก
อุ้ยสวยอ่ะ
อันนี้คือน้องปรางนะคะ เดี๋ยวขึ้น IG ให้ เพื่อนลุกวันนี้คืออะไร
Y2K สุด
นี่สวยมากเดี๋ยวถ่ายเต็มตัวให้ดู นี่เพื่อนสวยเวอร์ คือเพื่อนเพื่อนนัดกันกี่โมงนะ11 โมงแล้วตอน 11 โมงครึ่งเหรอกี่โมงตอนนี้กี่โมง
ๆครึ่ง โมงครึ่ง 11:35เกินเวลาแล้วด้วยค่ะ
แล้วเพื่อนอ่ะเขาแบบไอ้นี่กันไงว่าแบบถ้าใครมาช้าให้เลี้ยงน้ำ
กูว่าเราไม่ช้าสุด
อ่ะก็รอดู
กูว่าผู้ชายช้าสุด
อ่ะเดี๋ยวก็รอลุ้นนะคะทุกคน ซึ่งลุคของพวกเราสองคนก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไปเจอเพื่อนๆของพวกเราอีกนะคะ
มึงใส่คอนแทคปะ
มาดิใส่
สถานีต่อไป ราชเทวี Next station ราชเทวี
ก็ถึงที่ราชเทวีนะคะทุกคนเราก็จะไปกินหมูสะเต๊ะกัน เพื่อนเขาบอกว่าเขาจะไม่กินนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว
พุงออกถ่ายรูปไม่ได้
ถ่ายเดี๋ยว ถ่ายรูปไม่ได้
ไอเฮียมึงถ่ายดิ TikTok
ดู
กูซอยอยู่
โอ้
สุดยอดไปเลยเพื่อน กูอยากกินอ่ะ
เพื่อนกูหิวสุดๆ กินข้าวเสร็จแล้ว เราก็กำลังจะตรงไปที่
ไปที่
สวนเลิศล่า
เลิศล่าใช่เหรอ
สวนเฉลิมล่า ขออนุญาตเช็ดกล้อง โอเค ชัดแล้ว นี่คือน้องแป้งของเรานะคะจะใส่ไอจีให้ดูลุก เพื่อนกูแม่งไม่เต็มสักคน
เพื่อนรัก
ถึงแล
มันฮิต้มาถ่ายกันตรงนี้
ว นี่ teacher
กู teacher
ไม่ใช่
ต้องหกต้องไป เนี่ยค่ะคน การทำงาน
สำหรับวันนี้ตอนนี้ก็คือบ่าย 2แล้ว อาจารย์ก็คือกลับแล้ว แล้วเด็กก็คือถ่ายรูปต่อนะคะทุกคน เราก็จะมาถ่ายแบบเพื่อนๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูว่าคิมได้รูปใครไปบ้าง แล้วก็จะเอา รูปอาจารย์ เดี๋ยวจะขึ้นรูปที่คิมส่งงานให้ทุกคนดูนะคะ ปิ้ง
สวัสดีค่ะ
ล่าสุด ปีนกันขึ้นมาถ่ายรูปค่ะ น้องมิ้นยูทูบเบอร์ชื่อดัง
ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากช่อง TikTok ด้วยนะคะ s l e p y Suki ค่ะ
โอเค
IG ด้วย MSCGKKK ค่ะ โสดมาก
ได้เลย เพื่อนๆบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย vlog หน่อยบ๊ายบายอย่าใส่ โอเค
เพลงนี้ไม่ใช่เพลงร็อกแต่แด่แด่แด่เพลงนี้เป็นเพลงรัก
เพิ่งมา
เราเรียนบ่ายครึ่งเนาะ ไม่เกินบ่ายสอง
โอเคค่ะทุกคนก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็วันนี้เราก็มาเรียนแล้วแล้วก็ present เรียบร้อยกลุ่มครีม present และครีมลืมถ่ายนะคะทุกคนก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ <laughs> ก็จะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆนะคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ทุกคนคืออยากให้รู้ว่าเอกทัวร์มัน chill จริง ๆ คือไงเห็นปะขนาดมาสายอ่ะอาจารย์ยังไม่ว่าเลย
เขาไม่รู้
เขาไม่รู้
เขาไม่รู้เขาไม่ได้เขาไม่ว่าเขาไม่รู้
ไม่หรอกคือ เขาก็แบบแล้วแต่เราอะเนาะแบบว่าเราไม่ยอมสนใจเองเขาก็ไม่ได้แบบตามไม่ได้แคร์อะไรอะค่ะทุกคนก็
อยู่ที่เราแล้วทุกคนรับผิดชอบเอง
ใช่มันอยู่ที่เรา ใช่ก็
ถ้าเราแย่เราก็จะแย่ แต่ถ้าเราดีเราก็จะเนี่ย
ใช่เนี่ย
กันอยู่
เอ้ยเดี๋ยวจะอวดนะว่าได้ A น่ะ present อะ
ได้เอเหมือนกัน
A เอ้า A อะไรอะ
เอ้าเพื่อนทำให้คนเอ
โอเคก็จะขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะคะบ๊ายบายเดี๋ยวไว้ ไว้ว่างๆ จะมาอัดคลิปวิชาที่เรียนอีก เฮ้ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะอัดคลิปที่ไปเชียงใหม่ เพราะว่าเราอ่ะมีทริปไปเชียงใหม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เรียนเอกทัวร์
แต่ว่า จะไปทำอะไร ทอดกฐิน
ไปทอดกฐินค่ะทอดกฐินสามัคคีเนาะ
ใช่เข้าวัดเข้าวาเนาะ
ได้บุญใหญ่เอาบุญใหญ่ฝากทุกคน
ก็เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเขาปวดฉี่ไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออ